คำว่า One Hit Wonder เนี่ยฟังดูก็เหมือนคำดูถูกเหมือนกันนะฮะ เขากำลังพูดถึงวงดนตรีที่มีเพลงฮิตอยู่แค่เพลงเดียว แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งการที่เพลงเพลงเดียวทำให้วงดนตรีวงหนึ่งดังขึ้นมาได้เนี่ยแปลว่าเพลงนั้นมันต้องมีอะไรพิเศษจริงๆครับ แล้ววันนี้ เรากำลังจะพูดถึงอัลบั้ม TOO RYE AY ของ Dexys Midnight Runners ที่มีเพลงโคตรฮิตที่ชื่อว่า Come on Eileen และผมชอบแผ่นนี้ครับ ชอบแผ่นนี้ตอนนี้ขอขอบคุณ Mattaya Vision Center ศูนย์แว่นโปรเกรสซีฟโดยจักษุแพทย์และทีมนักทัศนมาตรโทรนัดตรวจสายตากันได้ที่ 0994636365 ถ้าคุณมีปัญหาทั้งสายตาสั้นและสายตายาวพร้อมๆกัน คุณต้องการแว่นโปรเกรสซีฟและมัทยาวิชั่นเซ็นเตอร์เชี่ยวชาญด้านนี้มาก เรากำลังพูดถึงอัลบั้มนี้แหละครับ TOO RYE AY ของ Dexys Midnight Runner อัลบั้มชุดนี้ออกมาในปี 1982 นะครับ เป็นอัลบั้มชุดที่ 2 ของพวกเขานะฮะ แต่ว่าเป็นอัลบั้มที่ทำให้พวกเขาโด่งดังไปทั่วโลก ก็ด้วยความที่ในอัลบั้มนี้มันมีซิงเกิลสุดฮิตที่ชื่อว่าเพลง Come on Eileen หลายคนที่เติบโตมาในยุคเดียวกับผมเนี่ยน่าจะรู้จักเพลงนี้ดีมันดังมากครับ มันไปที่ไหนก็จะได้ยินเพลงนี้เป็นหนึ่งในเพลงที่ มีปาร์ตี้เมื่อไหร่ก็จะได้ยินเพลงแล้วแบบ intro มันเร้าใจมากขึ้นมาก็เตรียมเต้นกันได้เลย เพลงนี้มันดังมาก จนกลบเพลงอื่นๆของเขาไปหมดนะฮะเขาก็เลยได้ชื่อว่าเป็น อยู่ในหมวด One Hit Wonder นะครับด้วยเพลง Come on Eileen ย้อนกลับไปตอนเริ่มต้นนะครับ ชื่อวงของเขาเนี่ย Dexys Midnight Runner เนี่ยนะฮะเป็นชื่อที่ ได้รับ มีที่มานะฮะจากยาที่ชื่อว่า Dexedrine ซึ่งเป็นยาที่ วัยรุ่นอังกฤษนะฮะในยุคปลาย 70 ต้น 80 เนี่ยนะครับ เขาจะกินกันเวลาจะไปปาร์ตี้ มันจะทำให้มีแรงในการเต้นได้เยอะๆ อันนี้ต้องบอกก่อนไม่ได้สนับสนุนให้ใช้ยานะฮะ เล่าให้ฟังถึงที่มาของชื่อวงนะครับ แล้วก็ตามชื่อเลยฮะ Dexys Midnight Runners นะฮะคือไอตัวยาตัวเนี้ยมันทำให้เต้นได้ทั้งคืน Midnight Runners อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งไอยาตัวเนี้ยมันได้รับความนิยมในกลุ่มคนที่หลงไหล movement ทางด้านดนตรีที่ชื่อว่า Northern Soul หรือว่า Soul ทางภาคเหนือนะฮะ ซึ่ง Northern Soul คืออะไร ความจริงมันเป็น movement ที่วัยรุ่นอังกฤษ รวมตัวกันจัดปาร์ตี้ แล้วเอาเพลง Soul จากฝั่งอเมริกา ที่โด่งดังมาตั้งแต่ยุค 50 60 เนี่ยเป็นเพลง Soul ระดับคลาสสิกทั้งหลายเนี่ยเอามาเปิดกันในปาร์ตี้นะฮะมันคล้ายๆกับว่าวัยรุ่น เอาเพลงเก่ามาถ้าเทียบกับบ้านเราสมมุติว่าวัยรุ่นวันนี้ แต่ว่าไปเอาเพลงลูกทุ่ง ในยุคเก่าๆ เอามาเปิดกันในปาร์ตี้แล้วก็กลายเป็น movement ที่โด่งดังผู้คนสนใจกันเยอะ กลายเป็น สร้างอิทธิพลต่อวัยรุ่นอังกฤษยุคนั้น ได้ถูกปลูกฝังความเป็นโซลไว้ในตัวนะครับ พูดถึงตรงนี้แล้วก็นึกถึง หนังเรื่อง The Commitment ที่ผมพูดถึงอัลบั้ม Soundtrack ไปแล้วนะมันมี feel อย่างนั้นอยู่เหมือนกันคือ วัยรุ่นทางตอนเหนือของอังกฤษนะครับ แล้วก็ชอบดนตรีโซลกันอะไรแบบนี้ ซึ่งตัว Northern Soul เนี่ยเท่าที่ผมไปค้นข้อมูลเนี่ยนะครับ มันเป็น sub culture ที่แยกออกมาจาก Mod อีกที Mod นี่ก็จะเป็น ให้นึกภาพ วัยรุ่น ขับมอเตอร์ไซค์เวสป้าแล้วก็ติดไฟเยอะๆนะฮะแล้วก็ตัว แต่งตัวก็จะมีติดกระดุมติดเข็มกลัดเยอะๆนะเป็นแฟชั่นลักษณะนั้น แล้วก็มีดนตรีที่หัวหอกก็อย่างวง The Who อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็เริ่มแยกกันออกมา เริ่มมี เป็น subculture ที่ชื่อว่า Northern Soul สำหรับคนที่มาฟังเพลง Soul ซึ่งในที่สุดแล้วไอ้ movement นี้เนี่ย จากข้อมูลก็คือมันนำไปสู่ club culture นะฮะก็คือ culture ของการเข้าคลับเปิดแผ่นเสียงแล้วก็เต้นรำกันในที่สุด ก็ถือได้ว่าเป็น movement ทางด้านดนตรีที่น่าสนใจนะฮะ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเอามาเล่าให้ฟังกัน กลับมาที่ Dexys Midnight Runners นะครับ จาก หนุ่มสาวโดยเฉพาะตัวเควินโรแลนด์ซึ่งเป็นผู้นำของวงนี้ชื่นชอบดนตรีโซลจาก Northern Soul Movement เนี่ยเขาก็พยายามจะตั้งวงขึ้นมา เพื่อจะทำดนตรีโซลในแบบของเขา เป้าหมายของเขาคือทำเพลงเพื่อที่จะทำให้คนเต้นนะซึ่งแน่นอนมันก็มาจากไอ้วัฒนธรรมการจัดปาร์ตี้แบบ Northern Soul นั่นแหละนะครับ สมาชิกในช่วงแรกนี่โอ้โหเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก เปลี่ยนเยอะแยะไปหมดหนึ่งในสมาชิกที่เคยมาอยู่ในวง Dexys Midnight Runners เนี่ยผมก็เพิ่งรู้ไม่นานนะจากการค้นหาข้อมูลเนี่ยนะครับว่ามีมิกทาวบอตอยู่ด้วยมิกทาวบอตก็คือมือคีย์บอร์ดของ The Style Council ที่เราพูดถึงไปเมื่อคราวที่แล้วนั่นเองนะครับ ก็เคยมาเล่นอยู่ในวง Dexys Midnight Runners นี้ด้วย แต่ว่าออกไปก่อนที่จะทำอัลบั้มชุดนี้ ด้วยเหตุผลที่ว่าตัวเควินโรแลนด์เนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกคนเดียวนะฮะของ Dexys Midnight Runners ที่อยู่กับวงมาโดยตลอด ซึ่งก็แน่นอนแล้วเขาเป็นผู้ก่อตั้งนะแล้วเขาก็เป็นผู้นำเป็นคนแต่งเพลงเป็นนักร้องนำด้วยนะครับ คือ character ของเควินโรแลนด์เนี่ยเป็นคนซีเรียสเป็นคนที่เอาจริงเอาจัง ซึ่งความจริงมันก็ถูกต้องนะคนเราจะทำอะไรมันก็ต้องเอาจริงเอาจัง แต่ว่าเขาอาจจะเอาจริงเอาจังมากเกินไป เช่นตอนที่เขารวบรวมสมาชิกชุดแรกของ Dexys Midnight Runners ขึ้นมาได้เนี่ยเขาถึงกับต้องออกกฎไปด้วยนะครับว่าทุกคนต้องลาออกจากงานประจำถ้าจะมาอยู่วงนี้ เพื่อที่จะได้มาซ้อมดนตรีกันได้ ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเนี่ยทุกวัน ซึ่งจริงมันก็เป็นเรื่องดีนะ ปัญหามันก็คือว่า แต่วงมันยังไม่ดังไงวงมันยังเพิ่งเริ่มต้นน่ะแล้วเขาต้องทิ้งงานประจำกันมาเพื่อมาลุ้นกับวงนี้ซึ่งก็ไม่รู้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ซึ่งโอเคก็เข้าใจได้ว่าบางคนอาจจะยอมรับไม่ได้ก็ได้นะฮะบางคนทนได้ก็ทนไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไอ้ตรงช่วงเนี้ยมันนึกถึงหนังเรื่อง The Commitment มากจริงๆเลยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะในหนังก็คือเหมือนรวบรวมกันมาบางคนก็จะมีอาชีพนู่นนี่อยู่แล้ว แต่ว่า มารวมตัวกันเพื่อที่จะทำวงดนตรีขึ้นมา มันก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันได้ ความเครียดมันทำให้รู้สึกเกิดการกระทบกระทั่งกันได้นะครับ แต่ในที่สุดเขาก็ ทำวงต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ โดยที่สมาชิกก็เปลี่ยนไป เรื่อยๆเช่นเดียวกัน อิทธิพลของ Northern Soul เนี่ยทำให้แน่นอนฮะดนตรีของพวกเขาเนี่ยเป็น soul เพียงแต่ว่า มันเป็น soul ที่ มีกลิ่นอายอะไรบางอย่างที่มันแปลกไปจาก soul แบบที่เราคุ้นหูนะครับตัวเควินโรแลนด์เนี่ยเป็นเชื้อสายไอริชนะฮะดังนั้นเนี่ย ไอริชเขาก็จะมีวัฒนธรรมทางด้านดนตรีที่ค่อนข้าง มีวัฒนธรรมมายาวนาน มีโฟล์กแบบไอริชมีเครื่องดนตรีแบบที่มักจะใช้ใน sound แบบดนตรีแบบไอริชนะครับ โดยเฉพาะไวโอลินนะฮะซึ่งเขาจะเรียกกันว่า fiddle นะครับ มันจะ ให้ sound ที่มันแบบ มันไม่เราจะไม่เคยได้ยินไวโอลิน ในเพลง soul อ่ะเพราะว่า soul มันน่าจะมากับโอเค rhythm section เบสกีตาร์กลองออร์แกนแล้วก็เครื่องเป่าใช่ไหมฮะแต่นี่คือมีครบทั้งหมดที่ว่ามานั้นแต่เติมไวโอลินเข้าไปด้วย แล้วมันเลยทำให้ sound มันพิเศษขึ้นมา ซึ่งตัวเควินเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะเขามีเชื้อไอริช มีสมาชิกบางคนในวงที่มีเชื้อสายแบบสกอตนะสกอตแลนด์นะครับ ซึ่งก็เลยทำให้พวกเขาเลยเรียกตัวเองว่าเป็น Celtic Soul Brothers หรือว่า พี่น้องชาวโซลที่มีเชื้อสายแบบเคลติกซึ่งก็คือพวกไอริชพวกสกอตเนี่ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นคำที่ผมว่าโอ้มันอธิบายความเป็นโซลในแบบของ Dexys Midnight Runners ได้ดีมากเลยฮะ Celtic Soul Brothers โซลที่มีส่วนผสมของ วัฒนธรรมพื้นถิ่นของอังกฤษโบราณนะ feeling ประมาณนี้นะฮะถ้าพยายามแปลให้เข้าใจง่ายที่สุด และเขาก็ทำเพลงชื่อว่า Celtic Soul Brothers ออกมาด้วย ซึ่งเพลงนี้ อธิบายความเป็น Dexys Midnight Runners ได้ดีมาก ทั้งในแง่ sound ทั้งในแง่ของแนวคิด เราเริ่มต้นด้วยการไปฟังเพลงนี้กันดูก่อน อย่าลืมใส่ headphone ด้วยนะครับ เพื่อจะได้สัมผัสคุณภาพเสียงได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าทุกเพลงที่ได้ยินเราเปิดผ่านแผ่นเสียงทั้งหมดนะครับ นี่คือ Celtic Soul Brothers ไปฟังเพลงนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกัน
Ladies and gentlemen, I give you the Celtic Soul Brothers and the Strong Devoted.
Introducing the Celtic Soul Brothers, featuring the strong devoted. Ladies and gentlemen, would you now please take your leave? Because we sat back looking and never been took it up and scared, but now I don't care. And I'm telling anyone who listens, it was on show, there's no one to know. And I've been there, I've been seen there, seen that dream, that scheme, that dream, that we're coming through. How do you do?
นั่นแหละครับ ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ คือมันมีจังหวะจะโคนคึกคัก แบบโซลมีกลิ่นแบบ โซลสนุกสนุกแบบโมทาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ในขณะที่มันก็จะมี เครื่องดนตรีแปลกๆผสมอยู่ มีไวโอลิน มีแบนโจ มีแอคคอร์เดียน ซึ่งปกติแล้วมันจะไม่อยู่ในเพลงโซล ผมยังจำวันแรกที่ฟังเพลงนี้ได้ตอนนั้นก็ปี 82ฮะ ผมอยู่ประมาณ 82 ก็อยู่ม.2 อ่ะ <laughs> ซึ่ง ยังไม่ค่อยรู้จักคำว่าโซลดีนัก ดนตรีโซลคืออะไรเนี่ยผมยังแยกแยะไม่ออก แต่ว่าพอฟังงานของ Dexys Midnight Runners เนี่ย ก็รู้สึกชอบ sound รู้สึกเฮ้ยมันสนุกดี แต่ในขณะเดียวกันมันก็แปลก มันเป็น sound แบบที่ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกคือผมยังไม่ได้รู้จักโซลดีนัก จนกระทั่งว่าฟังไปเรื่อยๆ โตมาเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มเข้าใจดนตรีหลายแนวมากยิ่งขึ้น ถึงได้รู้ว่า เฮ้ยที่เขาเล่นอยู่นี่มันคือโซลนี่ แต่สิ่งที่มันทำให้เรา ไม่คุ้นหูกับ sound ที่ออกมาก็เพราะว่าไอ้ส่วนผสมของเครื่องดนตรีแปลกๆที่ใส่เข้าไปนะฮะ อย่างที่บอกนะฮะไวโอลินแบนโจ แอคคอร์เดียนนะฮะ มันก็เลยทำให้โอ้มันพิเศษมาก แล้วก็เสียงร้อง จริงๆ เสียงร้องวิธีร้องแบบเควินโรแลนด์เนี่ยเป็นวิธียอดนิยมของ ศิลปินจากฝั่งอังกฤษในยุคนั้นนะ เสียงจะเหมือนแบบ กึ่งๆ เหมือนเกือบเสียงจะหลงอะแต่ความจริงไม่หลงนะเป็นการตั้งใจใช้เสียงหลบกับเสียงจริงเนี่ยสลับกันโมอะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเสียงแบบที่ เรามักจะได้ยินจากนักร้องนำฝั่งอังกฤษในวงยุคนั้นนะฮะแล้วมันผสมกันปึ้งออกมาเนี่ยมันเลย ผมมันเป็นโซลในแบบที่ ไม่เคยได้ยินที่ไหนนะฮะ และ เพลงนี้คนจะได้ยินก็ต่อเมื่อ ต้องซื้ออัลบั้มไปฟังฮะเพราะว่า ถึงแม้ว่าจะถูกตัดออกมาเป็นซิงเกิลแต่มันไม่ได้โด่งดังเท่ากับไอ้ซิงเกิลฮิตที่เราพูดถึงกันไปก็คือ Come on Eileen นะฮะแต่นั่นแหละครับผมว่าหัวใจสำคัญของการทำความรู้จัก Dexys Midnight Runners นี่คือต้อง มองให้มันทะลุไอ้เพลงฮิตของเขานั้นไป แล้วไปฟังเพลงในอัลบั้มซึ่งจะพบเพลงดีๆ ซ่อนอยู่อีกมากมาย นอกจาก Celtic Soul Brothers ซึ่งถือได้ว่าเป็นเพลงเปิดตัวที่ดีเนี่ยนะครับ ยังมีอีกเพลงหนึ่งชื่อว่า Jackie Wilson Said I'm in Heaven When You Smile คือ ชื่อเพลงยาวมากนะฮะ แล้วก็ Jackie Wilson เนี่ยก็เป็นชื่อศิลปินที่เป็นศิลปินโซลจากฝั่งอเมริกาที่โด่งดังจริง ๆ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นเขายกย่องกันว่านี่เป็นหนึ่งใน soul pioneer นะครับ ก็คือเป็นคนแรก ๆ ที่ ค่อยๆ ร่วมกันคิดค้นให้เกิดดนตรีแนวโซลนี้ขึ้นมา แล้วก็เราจะได้ยิน reference แบบนี้ในงานของ Dexys เนี่ยอยู่บ่อยๆ คือการเอ่ยถึง บุคคลที่มีอยู่จริง โดยเฉพาะบุคคลสำคัญในแวดวงดนตรีโซลนะครับ แล้วเพลงนี้ถึงขั้นเอามาตั้งเป็นชื่อเพลงเลย เพลงนี้ อันนี้โซลจริงๆ ออกทางโมทาวหน่อยๆ จังหวะมันแบบ happy song สุดๆ แต่ใส่ sound เอกลักษณ์ในแบบของ Dexys เข้าไป ลองไปฟังดูก่อนฮะ
Jackie Wilson said, it was written, you see, I kinda love you, man. And knocks me up my feet, let it all come down. Oh, let it all come down. And you know, I'm so wired up, don't need no tea. My cup, let it all come down. Oh, let it all come down. Watch this. To the lang a lang, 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 to the lang a lang. I'm in heaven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 . When you smile, when you smile, when you smile, when you smile.
มันเป็นเพลงที่ผมนึกภาพ วัยรุ่นจัดปาร์ตี้กันแล้วก็เปิดเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็เต้นกัน ทั้งงานนะฮะมันเป็นเพลงที่ เมื่อเปิดออกไปแล้วเมื่อได้ยินแล้วมันยาก ที่จะเศร้าอ่ะคือยังไงมันก็ต้องอยากขยับอยากคึกคักและ อยากที่จะเต้นตามแล้วเนื้อหาของเพลงมันว่าด้วยเรื่อง I'm in heaven when you smile นะครับคือ มันชวนให้ทุกคนยิ้มกันมีความสุขกันนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ทราบที่มาเหมือนกันว่า ว่าทำไมเพลงนี้เขาถึงต้อง เอ่ยถึงแจ็คกี้วิลสันนะรู้แค่อย่างเดียวก็คือ เควินโรแลนด์นักร้องนำและคนแต่งเพลงก็คงชอบแจ็คกี้วิลสันมากก็เลยเอามาใส่ในเพลงนะฮะแต่มันอาจจะมีที่มาที่ลึกซึ้งกว่านั้นแต่ผมก็ไม่รู้รู้เพียงแค่ว่าเนี่ยแหละครับ มันยิ่งฟังยิ่งรักเพลงนี้แล้วก็จะส่งให้รัก Dexys Midnight Runners นี่เข้าไปด้วยนะครับและอีกเพลงหนึ่งที่ไม่ให้ฟังก็ไม่ได้ผมว่าหลายคนรู้จักเพลงนี้อยู่แล้วแต่สำหรับบางคนที่อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อวงนี้เลยนี่คือเพลงที่คุณต้องฟังมันเป็นเพลงที่ทำให้ชื่อเสียงของ Dexys Midnight Runners นี่โด่งดังไปทั่วโลก นี่คือเพลง Come on Eileen ลองไปฟังดูก่อนฮะ
Come on, Eileen! Come on, Eileen! Poor old Johnnie Ray said it sat upon the radio, but the million hearts in my know our mother's train. Sang along, who'd blame them? You proud, so proud. Now I must say more than ever. Come on, Eileen! To-ra-lu-ra, to-ra-lu-ra. We can sing just like our fathers. Come on, Eileen. Oh, I swear, at this moment, you mean everything. You in that dress, my thoughts verge on dirty. Ah, come on, Eileen.
มันเป็นเพลงที่เริ่มต้นมาเนี่ยตั้งแต่ดึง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 แล้วก็ คือเริ่มต้นด้วย กลองกับเบสแล้วก็ซัดไวโอลินเป็น intro แบบที่เร้าใจมากเนี่ยฮะ มันอยู่นิ่งไม่ได้จริงๆมันขึ้นต้นมามันก็ดีมากเลยนะฮะไอ้ส่วนผสมของความเป็นไอ้ Celtic Soul Brothers กับดนตรีโซลจริงๆเนี่ยผสมกันอยู่ในเพลงนี้ได้แบบ ลงตัวมาก ฟังเผินๆเนี่ยมันเหมือนชาวบ้านที่ปกติเล่นดนตรีโฟล์กกันรวมตัวกันแล้วแบบมาเรามาเล่นโซลกันดีกว่าแล้วมันก็ ออกมาเป็นเพลงนี้นะฮะความสนุกอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงท้ายเพลงมันจะมีท่อนที่ค่อยๆเร่งจังหวะขึ้นเร่งจังหวะขึ้นแล้วก็ แล้วก็กลับมาเป็นจังหวะเดิม ซึ่งมันสนุกมาก มัน โหมันดีไซน์มาดีมาก แล้วถ้าเกิดใคร ได้ฟังเพลงนี้จะรู้สึกว่าในแต่ละท่อนในแต่ละช่วงเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันคุ้นๆนะเช่นไอ้จังหวะแบบเนี้ยตึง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 ซึ่งอันนี้คือ Motown เลยเราก็จะรู้สึกว่าเออเนี่ยมันเป็น groove แบบ Motown ที่เราคุ้นดี แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีเสียงแบบ ตึงดึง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 ดึงซึ่งมันจะเป็น sound จากดนตรีอีกแบบหนึ่งหรือเสียงของไวโอลิน riff บาง riff มันจะ เป็น sound คุ้นๆเป็น riff คุ้นๆแต่พอเอามาผสมกันมันกลายเป็นตัวเองได้เฉยเลย กลายเป็นเพลงที่ไม่เหมือนใคร กลายเป็น สื่อความเป็น Celtic Soul Brothers สื่อความเป็น Dexys Midnight Runners ออกมาได้ดี มันเป็นเพลงที่มี sound unique มากนะผมฟังจนถึงวันนี้ ผมก็ยังนึกไม่ออกว่า มีวงไหน โดยเฉพาะมีเพลงไหนนะฮะที่ sound มัน unique เหมือนกับ Come On Eileen อีกแล้ว ก็เลยไม่แปลกใจที่ทำไมมันถึงได้ดังเหลือเกินนะครับ บวกกับมิวสิกวิดีโอคือยุคนั้นเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่าฮะเป็นยุคเริ่มต้นของ MTV ดังนั้นเนี่ยผู้คนจะโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยทำความรู้จักเพลงผ่านทาง MTV ทำความรู้จักเพลงผ่านมิวสิกวิดีโอถ้าเทียบกับยุคนี้ก็คือพวกเราทำความรู้จักเพลงผ่านทาง YouTube แต่ตอนนั้นเนี่ยมันคือ MTV ดังนั้นเนี่ย ศิลปินยุคใหม่เขาก็จะแข่งขันกันทำ MV ที่น่าสนใจ และ MV เพลงนี้ กำกับโดย Julien Temple แล้วก็ทำ MV ดีๆ ไว้เยอะนะครับ ซึ่ง MV ในเพลงนี้ จริงๆ เนื้อเรื่องก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าเนื้อเรื่องของ Come On Eileen มันก็ว่าด้วยเรื่องของ ไอรีนซึ่งเป็นเพื่อนสนิทมาตั้งแต่เด็ก ของพระเอกในเพลงนี้นะฮะแล้วพอโตขึ้นก็เริ่ม เอ๊มันเริ่มอยากจะข้ามเส้นเพื่อน ยิ่งโตยิ่งสวย <laughs> คนอะไรไม่รู้ ยิ่งโตก็ดูยิ่งสวยประมาณอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนื้อหาใน MV มันก็ประมาณนี้แหละ ประมาณแบบ ก็ ไอรีนคงรู้สึกแปลกๆว่าไอ้นี่มันเริ่มมองฉันแปลกๆ ก็เลยเริ่มไม่อยากพูดด้วยนะ แล้วก็ตัวพระเอกก็พยายามตามง้อไป แล้วก็happy ending feeling ประมาณอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่จูเลียนเทมเพิลใส่ไปแล้วผมรู้สึกว่ามัน unique ก็คือไอ้บรรยากาศ ความ unique ของความเป็น Dexys Midnight Runners นี่แหละครับ คุณดูเครื่องแต่งกายของพวกเขานะฮะ เขาใส่เอี้ยมยีนกันทั้งวง นะฮะ แล้วก็มีผ้าพันคอ ดูเหมือนเป็นพวกแบบ คนทำงานในฟาร์มนะแต่ว่ามาเล่นดนตรีโซลแล้วก็ใช้เครื่องดนตรีแปลกๆ แล้วบวกกับ ท่าทางในการแสดงออกต่างๆ คือในแง่ทรงผมในแง่ ลุคในทุกรูปแบบเนี่ย มันพิเศษมากอะครับ แล้วคุณต้องนึกภาพตามไปว่า ย้อนกลับไปในปี 1982อะในยุคนั้นเนี่ยนี่ไม่ใช่แฟชั่นแบบที่ผู้คนเขาทำกันนะมันเลยโดดเด้งออกมามาก แล้วก็ คือมันเลยเป็นภาพที่ติดตาเลยฮะ เวลาเรานึกถึง Come on Eileen เรานึกถึง Dexys Midnight Runners เนี่ย เราไม่ได้นึกถึงแค่ตัวเพลง เรานึกถึงภาพลักษณ์ของวงดนตรีวงนี้ มันก็เลยทำให้ พวกเขาประสบความสำเร็จกันอย่างรวดเร็วมาก เพลงนี้นี่คือฮิตแบบ คืออันดับหนึ่ง โด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งมันก็เลยเป็นข้อเสียก็คือมันดังมากซะจนทำให้คนไม่นึกถึงเพลงอื่นของพวกเขาเลย นะฮะซึ่งวันนี้ก็อย่างที่ผมเอามาเปิดให้ฟังก็จะรู้ว่า จริงๆ พวกเขามีเพลงอื่นที่น่าสนใจแล้วก็เป็นอัลบั้มที่ควรจะไปฟังเพิ่มเติมด้วยนะครับ ความดังของ Come on Eileen เนี่ยดังขนาดที่ในปี 2004 นะครับ ตอนนั้นเป็นยูโร 2004 ก็จะมี วงดนตรีวงหนึ่งใช้ชื่อว่า CC2 นะฮะ 442 เอาเพลง Come on Eileen เนี่ยมาแปลงเป็น Come on England เพื่อใช้เป็นเพลงเชียร์อังกฤษในยูโร 2004 โอ้ผ่านมา 20 ปีพอดีนะฮะ ซึ่งเพลงก็ออกมาประมาณนี้
Goal to qualify. Can it get any more dramatic than that? Can this be the moment that Beckham delivers? He steps up, he hits it right footed. Yes! Ah! David Beckham has scored! England have got the goal! And David Beckham is the saviour! Incredible, incredible, unbelievable scenes here at Old Trafford. Oh, I don't believe it! Please tell me this is not a dream. This is the greatest game in the world.
Come on, England! Hands up high with a glint in your eye and give your all for England!
ก็จะดูขำๆดู ก็เพลงแปลงอะนะแต่ว่ามันก็เข้ากันดี แล้วมันก็แสดงให้เห็นว่า Come on Eileen มันดังจริงๆอะขนาดตั้งแต่ปี 82 เนี่ยมาจนถึง 2004อะ ก็ยังสามารถเอามาทำเป็นเพลงเชียร์ทีมชาติอังกฤษในยูโร 2004 ได้นะฮะก็ไม่ธรรมดา ในแง่ของปกอัลบั้มสำหรับผมมันก็เป็นปกที่ iconic มากนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกฮะคือภาพลักษณ์เนี่ยฮะ ไอการแต่งตัวในลักษณะแบบนี้ look แบบนี้มัน unique มากนะฮะดังนั้นมันก็เลยทำให้ภาพนี้เป็นภาพจำที่ผมติดตาเสมอนะครับเป็นหนึ่งในปกที่ผมชอบมากนะทั้งที่ความจริงมันดูง่ายๆมันเหมือนไม่มีอะไร เมื่อไม่นานมานี้นะครับเขาออกตัว Remix ออกมานะครับ โดยใช้ชื่ออัลบั้มว่า TOO RYE AY As It Should Have Sound นะครับ ก็คือก็อัลบั้มเดิมนี่แหละ TOO RYE AY แต่ว่าเป็น sound แบบที่มันควรจะเป็น ก็คือ Kevin Rowland เขามา Remix ใหม่ทั้งหมด ซึ่งบอกได้เลยว่าหลังจากที่ผมฟังเทียบกันดูแล้ว เอาจริงมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น sound มันดูใกล้เคียงกันมาก โดยเฉพาะเพลง Come On Eileen เพราะว่าเควินเขาบอกว่าในตอนที่ทำอัลบั้มนี้ sound ที่ใกล้เคียงความต้องการเขามากที่สุดก็คือ Come On Eileen ดังนั้นในนี้เขาก็เลยไม่ได้ปรับแต่งอะไรมากนัก แต่พอเพลงอื่นก็มีบ้าง เราจะรู้สึกได้ถึงความอุ่นขึ้นถึงความ real ขึ้นนะแต่ว่ามันใกล้เคียงมากจนแทบแยกไม่ออกวันนี้ผมก็เลยไม่ได้เอามาให้ฟังเทียบกัน แต่คุณสามารถเข้าไปใน streaming service ต่างๆ แล้วก็เลือกฟังได้ก็ดูแค่นี้ถ้าปกเนี้ยคือปกที่ remix ใหม่ ปกเนี้ยก็คือปก original version ลองไปฟังเทียบกันดูเองก็แล้วกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์ของ Dexys นี่ก็คือเรื่องของการแต่งตัว ในตอนที่ทำอัลบั้มชุดนี้เขาก็จะใช้ลุคนี้ แล้วมันทำให้ กลายเป็นว่าในภาพ ในมุมหนึ่งเนี่ยผู้คนจำนวนหนึ่งก็มองพวกเขาว่าเป็นเหมือนตัวตลกเป็นเหมือนแบบ ทุกอย่างมันดูปรุงแต่งไปหมดนะบอกคนบ้าที่ไหนจะแต่งตัวอย่างนี้ในชีวิตจริงเนี่ยมันเหมือนมันเป็นภาพลักษณ์ที่ปรุงแต่งขึ้นมานะฮะมันก็เลยทำให้คนเนี่ยมองข้ามเรื่องดนตรีไป ก็มองพวกเขาว่าเป็น one hit wonder เป็นวงที่แบบมีชุดคอนเซปต์นะแต่งตัวเหมือนกันหมด ไม่ได้เอาจริงเอาจังทางด้านดนตรีขนาดนั้น ซึ่งความจริงแล้วไม่จริงนะฮะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูงานชุดต่อๆมาของเควินโรแลนด์เนี่ยเขาก็เลยมีการประชดนะฮะผมเชื่อว่าเป็นการประชดนะเขาตั้งใจหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าชุดต่อมาเนี่ย เขาแต่งตัวใส่สูทเลยฮะเป็นดูธรรมดามากนะฮะแต่ก็ยังเท่เหมือนเดิมนะฮะแล้วยิ่งชุดหลังๆมาเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปใน Google แล้วลอง search ดูภาพในแต่ละยุคของเควินโรแลนด์แล้วก็ Dexys Midnight Runners เนี่ย ชุดไม่ธรรมดาสักชุดนะฮะเพื่อที่จะบอกว่า ฉันให้ความสำคัญกับชุด เพราะว่าฉันอยากเป็นทีมและฉันสนุกกับมัน แต่ไม่ได้แปลว่าฉัน ไม่ได้สนใจเรื่องดนตรีนะครับ ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ เขาก็ออกมาฉลอง 40 ปีของอัลบั้มชุดนี้นะฮะแล้วก็ เล่นสดเพลง Come On Eileen ออกอากาศในทีวีด้วยใน YouTube ก็มีคลิปให้ดูอยู่นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเควินโรแลนด์ ก็ยังเท่เหมือนเดิมนะฮะ ใส่สูทสีชมพูแล้วก็ร้องเพลง Come On Eileen ในรายการทีวีรายการหนึ่ง ก็ น่าเสียดายตรงที่ว่าอัลบั้มหลังจากชุดนี้ ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนักนะฮะ ทั้งที่จริงๆแล้วในแง่แนวคิดในแง่ของสไตล์ดนตรี ผมว่า Dexys Midnight Runners คือวงดนตรีที่น่าสนใจน่าค้นหามากวงหนึ่งนะครับ ขอบคุณ Mattaya Vision Center ฮะศูนย์แว่น Progressive โดยจักษุแพทย์และทีมนักทัศนมาตรนะครับ และก็ใครที่สนใจแว่น Progressive ติดต่อไปที่ Mattaya Vision Center เขาคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ครับ อัลบั้มชุดนี้คือตัวอย่างของคำว่า One Hit Wonder ซึ่งมันเป็นทั้ง คำชื่นชมก็ได้ หรือเป็นคำดูถูกก็ได้ในบาง คนส่วนใหญ่จะมองเป็นคำดูถูกด้วยซ้ำไปว่าแบบมันเป็นวงที่ดังเพลงเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ ในมุมนึงมันคือการตีตราด้วยนะครับว่าไอ้วงเนี้ย มันเป็นพวกดังเพลงเดียว คือมันไม่ใช่ทุกวงที่เป็นอย่างนั้นนะฮะที่มันดังเพลงเดียวบางทีไม่ได้เพราะว่าเพลงเขาดีเพลงเดียวมันเพียงแต่เพราะว่าเราสนใจเพลงเขาอยู่เพลงเดียว แล้วเราไม่ได้เข้าไปทำความรู้จักพวกเขามากขึ้น ผมอยากให้ทดลองเปิดใจไปทำความรู้จัก Dexys Midnight Runners นะครับ โดยเฉพาะอัลบั้ม TOO RYE AY เนี่ย ลองฟังดู แล้วคุณจะพบว่า โอ้ นี่คือวงดนตรีโซลที่มี sound ที่เป็นเอกลักษณ์มาก และไม่น่าถูกจัดอยู่ในหมวด One Hit Wonder ทั้งที่ก็มีเพลงฮิตเพลงเดียวจริงๆ แต่ จริงๆ แล้วเขามีอะไรมากกว่านั้นครับ TOO RYE AY จาก Dexys Midnight Runners ผมชอบแผ่นนี้ครับ
Toodle-lang-a-lang, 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 toodle-lang-a-lang.